เป็นวันที่ น่าเบื่อสำหรับเราวันหนึ่งค่ะ เพราะวันนี้น้ำไม่ไหลโอ้ my god แล้วเราจะอาบน้ำด้วยอะไรคะ แนสิ่งเราก็จะ แต่ว่าไม่ผลแหละ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมอะไร มันเป็นเกมเกี่ยวกับลูกเต่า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  ก็คือทอยลูกเต๋าก็คือการกดไปให้ลูกเต๋าตรงนี้ แล้วมันก็จะทอยลูกเต๋า และถ้าจะซ่อมแซมก็กดไปตรงค้อนตรงนี้ แล้วเราก็กด ไปตรงนี้แล้วก็ซ่อมแซมค่ะ ซ่อมแซมเสร็จค่ะ เราก็ซ่อมแซมอีกค่ะ เพราะว่ามี คนมาพังบ้านเรา อันนี้เราก็กดเข้าไปตรงที่ตัวแซด กดเข้าไป เพื่อการปลุกมันนะคะ มันก็จะได้ลูกเต๋ามา เราก็กดทอยลูกเต๋าเลยค่ะ ไปค่ะ ไปรัวๆค่ะ ยาวๆค่ะ ยาวไปค่ะ ยาวไป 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 นี่เราแบบคูณ8แล้วนะ ขอของดีหน่อยเถอะ อ่ะ คูณ10แล้ว อ่ะ ไปอีก อ่ะ ไป ยาวไป ยาวไป อ่ะ คูณ25เลย แม่ เราก็ได้ไปขโมยเงิน ถ้าใครยังไม่รู้นี่คือแม่ของเรานะคะ โอเค you know เราก็กดไปเลยค่ะ เราจะมาปล้น <laughs> ได้ระเบิด ได้ระเบิด โอ้ my god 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 ก็กด เข้าไปแล้วป่ะ ถ้าใครมองไม่เห็นนะคะ กดเข้าไปที่จุด3จุดตรงด้านซ้ายมือ แล้วก็กดเข้าไปตรงความชัดหรือความแบบ ชัดเจนแล้วก็จะมีตัวเลขให้นะคะ ก็กดเข้าไปแล้วมันก็จะชัดเองนะคะ แต่เราไม่เป็นไรไป fighting อีกรอบ <laughs> เดี๋ยวจะได้ fighting กับคนนี้นะคะ ถ้าใครมาโหลดเกมนี้อย่ามาตีเจาะแล้วนะคะ ถ้าเจอหน้าลิซ่าแบบนี้นะกับแม่ของเรานะ ขอร้อง นะคะออกค้อนก่อนเลยคราวนี้จะไม่โง่ <sighs> อ่ะออกกระดาษมั่ง ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาอยู่อะไรตรง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊าย